บ่คุ้มมาอยู่เด้ตอนนั้น ให้เอื้อยมาอยู่ ใส่วะ หาผ้าใบครับ เดี๋ยวเอาอินดี้ไปขนของครับ จะได้เอาอินดี้ไปทำงานนอกสถานที่ซะหน่อย จอดนานเหลือเกิน โอ้ นี่ครับไปกับรถคันนี้ ใครจำรถคันนี้ผมได้บ้าง เดี๋ยวพี่หาผ้าใบอยู่ ผ้าใบคุ้มมัน เวลานำเดี๋ยวเขาสิเรียกนะ
นั่นล่ะมันจะได้ใส่ได้หลาย
เออ เดี๋ยวปั่นสตาร์ทเครื่องปั่นลมก่อน ออกทำงานหน่อยครับ เดี๋ยวเป็นง่อย เจ้าอินดี้ ทำงานหน่อยอินดี้ทำงานหน่อย เดี๋ยวหาผ้าใบมาไปไว้คุมก่อนครับ พาอินดี้ออกไปทำงานครับวันนี้ ขนกะเขาเรียกว่าอะไรกาบมะพร้าว เดี๋ยวหาผ้าใบก่อน ไม่รู้ว่าผ้าใบอยู่ไหนมั่ง ถ้าไม่มีผ้าใบคลุมเดี๋ยวโดนเรียกโดนจับเอานะครับไอ้ตองไปไหนวะตองทิศหลอดซองนี่ใช่วะทิศหลอดซองไหมเอาตองไปใช่ไหมตองอยู่ทั้งบ้านบ่ไปหาปลาคนไปตกปลากับเมียมัน เอาว้าวรถใหญ่ไปเลยบ่โอ้แน่นอนเถอะวะบอดอยู่ทั้งบ้านสิบ่มีมันบ่อยู่ต้องไม่อยู่ครับต้องไปเอาลุงตู่นี่ครับ ตอนนี้ตัดเครื่องอินดี้อยู่ หาผ้าใบก่อนโอ้ยพายุเลยโอ้ยมันหน่อยโพดคุ้มบ่ได้เดี๋ยวเอาผ้าใบครับ ผมหาผ้าใบอยู่เอ๊ะผ้าใบใช่วะเอาได้แล้วครับ เอานี่แหละ เอาผ้าสแลงเขียวนี่แหละ เอาสแลงเขียวเลย นี่ ขึ้นเจ้าอินดี้ไปเลย